เศรษฐาหารืออีลอน มัสก์ พร้อมพัฒนาความร่วมมือ เศรษฐาพบหารือกับอีลอน มัสก์ ผู้บริหารบริษัทเทสลาผ่านระบบการประชุมทางไกล ระบุไทยพร้อมพัฒนาความร่วมมือ เชื่อมั่นเพิ่มโอกาสการลงทุนในไทย นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พบกับอีลอน มัสก์ และผู้บริหารของเทสลา สเปซเอ็กซ์ และสตาร์ลิงก์ ผ่านระบบการประชุมทางไกล นายกรัฐมนตรีแสดงความประทับใจที่ได้หารือกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมุมมองที่ทั้งสองฝ่ายนั้นเห็นตรงกัน และชื่นชมความก้าวหน้าที่ต้องการทำเพื่อมนุษยชาติ และเพื่อโลกที่สะอาด สู่อนาคตที่ดีขึ้น นายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นจะเกิดเป็นความสำเร็จ ทั้งต่อความร่วมมือด้านยานยนต์ EV และเพิ่มความร่วมมือด้าน Space Exploration ซึ่งมีมูลค่าทางตลาดสูง และเชื่อมั่นว่าการพบกันครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ไม่ใช่ต่อประเทศไทย แต่จะเป็นประโยชน์กับโลกด้วย ด้านฝ่ายเทสลาก็กล่าวชื่นชมศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ของไทย ซึ่งเหมาะสมกับการลงทุนของเทสลา นายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมให้การดูแล สนับสนุนตามกรอบกฎหมายสิทธิประโยชน์ด้านการลงทุน